วันนี้เราอยู่ นี่ จะบอกว่า โอ้ มะนาวต้นนี้ดกมากเลยค่ะทุกคน มีต้นเดียวนะคะทุกคน ปีนี้นะ ก็ได้ยินข่าวนะคะว่าหลายๆที่นี่ก็คือมะนาวแบบดกมากนะ ปีนี้ฝนจะไม่ดีเหมือนปีที่แล้วนะคะทุกคน แต่มะนาวเราอะ ไม่เคยได้อดเลยนะคะทุกคน ดกกว่าปีที่แล้วอีกนะ ปีที่แล้วว่าเยอะแล้วนะ เราเก็บไปคั้นน้ำไว้ ปกติแล้วทุกปีนะคะทุกคนเขาจะมีแบบว่าช่วงระยะที่แบบว่ามะนาว หมดลูกเนาะ แล้วราคาเขาก็จะพุ่งสูงไปลูกละ แปดบาทเลยทีเดียว ถ้าใครได้ได้ทำกับข้าวก็จะได้รู้เนาะ หรือว่าแม่ค้าที่ทำกับข้าวที่ใช้เกี่ยวกับมะนาวเนี่ยก็จะรู้นะคะ แต่ทีนี้ปีนี้นะคะทุกคน มะนาวที่เราอ่ะคั้นน้ำไว้อะค่ะทุกคน คือแบบไม่ได้ใช้เลย ก็คือยังอยู่ในตู้เย็นเหมือนเดิม เพราะอะไร ก็เพราะว่ามะนาวเราอ่ะ คือดกตลอดทั้งปีเลยนะคะทุกคน แต่อย่างว่าเนาะฝนฟ้าปีนี้อ่ะ ไม่ดีเลย แบบ ถ้าเขาตกก็คือตกนิดเดียวอ่ะ นิดเดียวจริงๆ แล้วก็ไม่มาอีกเลยหน่อไม้ปีนี้ก็เลย <laughs> จะบอกว่าหน่อไม้บนเขาปีนี้ยังไม่ได้หากันเลยนะคะ ไม่รู้ว่าปีหน้าจะมีหน่อไม้กินกันหรือเปล่าเนาะ ปกติเราจะหาหน่อไม้มาแล้วก็ เอามาทำแบบหน่อไม้ดองไว้กิน ไปตลอดทั้งปีเนาะ แต่ปีนี้ยังนะคะทุกคนยังไม่มีฝนเลย จะบอกว่าที่นี่นครสวรรค์นะคะ ฝนไม่ค่อยตกเลย นี่มะนาวเก็บมะนาวไปตำน้ำพริกกะปินะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาเดินดูความดกของเขาเนาะ เต็มเลยนะคะ ให้ทุกคนมองดีๆนะ ใบเขาก็แบบว่าเยอะ ลูกเขาก็แบบว่าเยอะ เยอะมากเกลื่อนเลย เยอะจริงๆ นี่ โอ้ ลูกนี้ใหญ่ นี่กำลังจะสุก นี่ อ้า หล่นใส่มือเลย <laughs> มะนาวแป้น หอมมาก ดกมากค่ะ ดกมาก ให้ทุกคนมองดู ดูดีๆนะคะ ลูกมะนาวทั้งนั้นนะคะ ว้าย ดกเยอะ เยอะจริงๆจังๆ เยอะแบบเยอะ อันนี้จะเป็นมะนาว มะนาวไร้เม็ด <laughs> จะลูกใหญ่ มะนาวไร้เม็ด น้ำจะเยอะมาก มะนาวทูนเกล้า มองเข้าไปลึกๆ ลึกๆ ลูกมะนาวทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ